สวัสดีครับมื้อนี้ จุดบั้งไฟถวายนะครับ วัดถ้ำจำปานะครับ บนเขานะครับ บ่มีบั้งใหญ่นะครับ ปีนี้ ฐานบั้งแสนนะครับ สองนิ้วเจ็ดหางครับ ตะไลอีกสอง นั่งสิขึ้นเทิงถ้ำนะครับ บนถ้ำ เจ็ดบั้งนะครับทอสองจุดถวายของเฮานะครับ ตะไลอีกสองนะครับ มีผู้อีก ทุก เดือนสี่นะครับ เดือน สิบห้าค่ำเดือนสี่ทุกปีนะครับเพิ่นจูดทุกปีนะครับ ก็ขึ้นถ้ำครับบัดนี้
ถ่ายไปก่อนเลย สิ่งแรก
อยู่บนเขาแล้วนะครับ หากเฮ็ดฐานแล้ว เมื่อยครับ ฐานเฉพาะกิจนะครับตั้งที่ตะไลครับ ตะไลสั่งแบม
มาตรฐานครับ
ตั้งผุไหม อย่าลืมเด้อ จุดได้ครับ มันบ่ยาก โอ้ คุณครับบนเขานะครับ ทางพี่ใช้สางตีล่าง คือว่าตี ผ้าหลวมบ่ หลวมกับพันไหม ครับสร้างตีล่างจะน้อยจูดแล้วครับบางแรก เรียบร้อยครับบังแรก ขึ้นฐานแล้วนะครับ ถ่ายสัญญาณจากข้างบนนะครับ เน้นว่าจุด อันนั้นนะครับ ให้ออกจากผู้นะครับ ตกข้างล่างนะครับ รอสัญญาณจากข้างบนบนละครับเป็นสันเขาอยู่ พอสันเขาแล้วเพิ่นก็จูดถวายก่อนนะครับสามบัง กำลังล่างนะครับ มาเบิ่งกันครับ จุดถวายเป็นอะไรครับสุดนี้ สองสาม บังแรกนะครับ มันขึ้นฐานประมาณ ชั่วโมงหนึ่งนะครับ มันก็เลยอ่อน เอาติดเรียบร้อย นั่นเข้าข้อแล้วนั่น บังสองนะครับบาทนี้ จุดยาวๆ สันไลห้วยยังหน่อย ห้วยสันไลเสียยังหน่อยมีตั้งท่าก็ได้มีตั้งปีนแล้ว เอ็ดเธอต่ำแล้ว ขออนุญาตว่าผู้ไทยนะครับ เนื่องจาก ผู้ไทย
ถิ่นผู้ไทยนะครับอยู่นี่
เอากับบ้านนครผู้ไทย บางแรกนี่คิดว่ากับผู้ไรครับ
ผู้ไทยรถ <laughs> บั้งไฟบ่าวผู้ไทยด้วยนี่
<laughs> มาครับป่านนี้เรียบร้อยต่อสายพร้อมจุดนะครับ บางสองพร้อมแล้วนะครับ เอาพร้อม แย่โคลบ เอา สามสองหนึ่งไป ไป ลำตัวนี้แหละที่กูค้นหา ติดเรียบร้อย บังสามนะครับ โอ้บังเมื่อกี้ลำตัวดีครับครับ บังนี่ก็ที่ดีคือกันแหละ เป็นว่าสั่งแบบ
แม่นครับผมอีหลีคือเก่า
ต่อไปก็เป็นตะไลนะครับ จุดบังนี้เราสามบังถวยพญาแถน
พร้อมแล้วได้พี่
ถีบแห้งวะอ่ะพร้อมเด้อ เข้ากล้องเข้ากล้อง พร้อม มัดโหลมหมด ต้องมัดสองเปาะไหม แมน ออกล่มนะครับแต่ว่าติดไว้อยู่
เบียดออกละ
เออมันติดไว้อยู่ดอก ตะไลครับอันนี้ ต่อไปเป็นตะไลนะครับสองนิ้ว สร้างดำนะครับ ระวังเงา สร้างแบมจูดเองนะครับ บุญ เดือนสี่นะครับมัน ยับอ้อเด้อไปอยู่หุ่น
เอาถอยถอยถอย เออขอให้หมุนเด้อปู่เด้อ
ระวังเจ้าของเด้อแล้วลงไปหั่นน่ะ พร้อมครับ พร้อมเอาสัญญาณไฟมาแล้ว
ไปแล้วครับไปแล้ว
ตะไลนะครับ จำจำ
โอ้ยังคักเลยพี่น้องเอ้ย
กลางกลางมา บังเท่าไรล่ะ โบบังซีครับบัดนี้ แสงแบบมันหางอยู่นะครับ พอเดียวป่ะ
พอเดี๋ยว
พอเดียวก็ได้
อยู่แน่นนี่ มันมีค่อยเอ็ดลม อยู่ค่อยว่าปอนี่นะ
เป็นจุดถวายนะครับมันต้องเลยหันออกนอกบ้านนะครับเพราะว่าข้างล่างมันเป็นบ้านนะครับ แนวจูดเท่านะครับผมบอกว่าผมบ่ได้ ใส่แบตรถยนต์นะครับผมใส่ตัวนี้นะครับ ขบวกขลบจูดได้เลยนะครับ คือบ่สั่งแบบมั่ง
คืออยู่พี่ จะเบียร์อยู่บ้างนี่
โอเค เอฟ ซี ก็ไรครับ ต่อซ้ายสั่งแบบ
พูดได้ยังมามัดลุมครับ
ท่านมันโยกวะ
ไอ้เร็วกว่าพี่
ตอนบังเมื่อกี้นะ
โยกโยกพี่ บางหน้าส่วนใหญ่ได้ต่อสมอไปเลย
พร้อมแล้วครับ พร้อมแล้วเด้อ
โอ้พี่ทองแดงฮะ
ฮะไฟแช็ก จูดก้นเลยป่ะ
ทุกคนเลยครับ
เหลือแต่ไล่อีกบังหนึ่งบังไฟอีกสามบังครับเอาพร้อม นับเอาไหม เอาพร้อมแล้ว บังที่สี่ครับ นะ
เอาเลยได้
เออ
สองไป
จำจำ ถ้ามันตั้งตรงมันก็ไปบ่ล่มเด้อทางแบบ แมนบังนี้ละ
แล้ววันนี้ต้องห้องอยู่
เบียดออก โอ้งาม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 คอ ติดเรียบร้อย บังที่หาครับบานี้ หลังจาก ล้างเสร็จแล้ว เอาพร้อมนะครับ
เดี๋ยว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  กดดันครับ
เป็นยังล่ะ เอาจุด ผลจุดถวายนะครับ
เอาเลยบ้า
หนึ่งสองสาม
ไป ไปไปแม่ไปแม่
ไป จำจำครับ อยู่ดีมีแห้งเด้อผู้เอาไม่จุดถวาย เขาข้อเลยครับ แต่ว่าฟ้ามันหลัวเนี่ยมันบ่เห็นนะครับ เจ้าภาพจุดเองครับบังนี่ เป็นบังที่หกเลยครับ หนึ่งสองสาม นี่
คือบ่ขึ้น
เอาหนึ่งสองสาม
เอาคือโดนแถบผู้
สองนิ้วบังที่เจ็ดครับเป็นบังสุดท้ายบอกไฟหา เจ้าภาพ อธิษฐานจิต จูดเอง จูดคนละสายว่าจงมวล ผู้ตั้งระบบ
พูดน้ำมันค่อยเดี๋ยวว่า
แล้วก็เป็นตะไลปิดงานนะครับ พร้อม
เอาเด้อ
แน่นแล้วบ่แสงแบบ เอาพร้อมครับบังสุดท้ายสองนิ้วสำหรับปีหกเจ็ด เอา พร้อม
เดี๋ยวเด้อ คนไทยให้ได้พ่อ
หนึ่งสองสาม
ขึ้นตรงคักเถอะว่า
ห้องหู จำฟ้าครับ
ชื่อเสียงโด่งดังอีหลี
แมนไปไกลตัว
น่ะเห็นบ่ เด้
ไปไปไป เอากลางร่มเรียบร้อย
เป็นเลยหำ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวมันมานี่
เสร็จเรียบร้อยครับสำหรับปีนี้ เป็นอะไรครับปีนี้สุดยอดปะ เจ้าภาพไง
สุดยอดสุดยอด
ครับ เสร็จเป็นที่เรียบร้อยครับ จุดถวายเดือนสี่ กลับบ้านครับอันนี้
ไปล้างน้ำ